จริงๆแล้วเนี่ยควรจะมีการแจกอาหารเลยนะคะหมายถึงแจกส่งข้าวสารโอนเงินไปให้ชาวบ้านคือจริงๆรัฐบาลสามารถทำเงินเองได้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ พบกันนานๆทีนะคะ เดี๋ยวนะฮะ ขอแท็กเพื่อนนิดนึง ก็วันนี้จะมาพูดถึงวิธีเอาตัวรอดจากโควิดนะคะ ก็จริงๆเพื่อนๆก็คงจะทราบๆกันแล้วแหละเนาะ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อืม ค่ะ เอ่อ โทษทีค่ะ ก็วันนี้อยากจะมาคุยถึงเรื่องของวิธีเอาตัวรอดจาก โควิดเนาะ ก็อยากจะ อยากจะมาแชร์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ ที่ ติดตามข่าวสารนะคะ ซึ่งมันเป็นโรคใหม่ งั้นก็อยากจะเรียนว่าเนี่ยก็เป็นหมอเด็กนะ ก็พอจะมีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ทางด้านการแพทย์บ้างนะคะ ใน เรามาพูดถึงเรื่องของธรรมชาติของเชื้อโรคโควิดนี้ก่อนนะคะ ก็หลายๆคนก็คงจะทราบข่าวจากที่เขาได้เผยแพร่กันแล้วค่ะว่ามันติดทางน้ำลายนะคะ ติดทางละอองไอนะคะ ไอจามกันอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็อยู่ ในอากาศได้ยิ่งในห้องแอร์ก็อยู่ๆนะคะ ใครทำงานห้องแอร์เนี่ยโอกาสที่จะ หมุนเวียนนะคะ เชื้อโรคหมุนเวียนอยู่ได้นานนะคะ เป็นแปดชั่วโมง เห็นว่าอย่างนั้นนะคะ ส่วนถ้าในอากาศข้างนอกนะคะ ที่มีอากาศถ่ายเท มันก็ อยู่ได้ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ก็ นั่นคือสิ่งที่เราทราบธรรมชาติของมัน โทษที ทีนี้ เอ่อ เรามาพูดถึงว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะคะ เท่าที่เราได้ติดตามข่าวสารคนที่ติดเชื้อโควิด คือคนที่อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ คือพูดจากันคุยกันนี่ค่ะ ถึงแม้ว่า เอ่อ ไม่มีอาการไม่มีไข้นะคะ ก็มีเชื้อโรคได้เพื่อนๆคงทราบกันแล้วนะคะ เช่นอย่างที่บอกนายก อบต.จังหวัดอะไรเนี่ยนะคะ คุยกันในห้องที่ที่ปิดนะคะ ซึ่งอันนั้นโอกาสเสี่ยงสูงนะคะ นะ แล้วก็ในส่วนคนที่ติดอื่นๆนะคะ เช่นกินอาหารร่วมกันนะคะ กิน แก้วน้ำร่วมกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เพื่อนๆคงจำได้นะคะ เวลาเราเรียนตั้งแต่สมัยเด็กนะคะ เรียนหนังสือว่า ต้องกินข้าวต้องมีช้อนกลางนะอย่ากินมีน้ำลายมีอะไรซึ่งทางการแพทย์นะคะทางการแพทย์โรคที่ติดต่อทางทางเดินทางที่กินอาหารด้วยกันเนี่ยมีเยอะค่ะทางน้ำลายไม่ว่าวัณโรคโรค เชื้อโรคต่างๆนะคะเขาจึงไม่ให้อย่าเอ่อเวลากินอาหารถึงใช้ช้อนกลางนะคะ อันนั้นเป็นส่วนที่เขาเป็นพฤติกรรมที่เขาสอนกันมาแล้วก็เวลาจริงๆตอนที่เราเรียนตอนเด็กๆนั้นนะก็จะมีการสอนเรื่องของเวลาไอจามคุณต้องปิดปากปิดจมูกไอ้ปิดปากนะคะอย่าให้เอ่อ ไอเวลาไอจามอย่าให้เสมหะกระเด็นออกไปนั่นคือเป็นมารยาทที่ที่บวกกับ สุขภาพนะคะมารยาทที่บวกกับการดูแลสุขภาพทีนี้มาพูดถึงว่าเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆที่ ห่วงใยนะคะห่วงใยเรื่องเอ่อการติดโรคนะคะ เอ่ออันดับหนึ่งเลยฮะเพื่อนๆค่ะ คือเวลาออกนอกบ้านเพื่อนต้องใส่นี่นะใส่แมสนะใส่ชั้นสองชั้นถ้าไม่มีแมสนี้เพื่อนๆก็เอา เอ่อผ้านะคะแล้วก็ใส่พลาสติกก็ได้นะคะผ้าสักสองชั้นนะคะแล้วก็ใส่พลาสติกคือพลาสติกเนี่ยมันจะกันยังไงคะพลาสติกเนี่ยมันจะกันน้ำลายน้ำลายได้นะเวลาเราอยู่หายใจนะคะเอ่อถ้ามีน้ำลายถ้ามันกระเด็นโดนใส่ผ้ามันก็จะซึมได้ถูกไหมแต่ว่าเวลาเราหายใจมันหายใจออกแล้วมันเข้าทางข้างๆแต่เวลาน้ำลายกระเด็นมันไม่สามารถอ้อม <laughs> อ้อมอ้อมไอ้ไอ้ผ้าปิดจมูกได้นะคะแล้วก็ถ้าให้ดีนะเพื่อนๆถ้าเป็นระบาดมากนะนี่ เฟซชิลด์ ใส่เลยไม่ต้องห่วงใครนะคะเรียนเจอคนไข้เด็กมานะคะมาด้วยเรื่อง เป็นก้อนหรือเป็นผื่นเนี่ยนะแต่แต่ใส่นี่มาหาหมอนะคะ เนี่ยใส่เนี่ยมาหาหมอเห็นไหมฮะเขาป้องกันลูกเขาอย่างดีเลย ถ้าไม่มีอันนี้เพื่อนๆถุงกระดาษเอ้ยถุงพลาสติกหรือว่าเอ่อ อะไรนะถังน้ำมีคนมีคนทำมาแล้วนะคะครอบหัวเอาเลยไม่ต้องไปหาอะไรมากนะคะซึ่งอันนั้นน่ะ เป็นสิ่งที่สามารถป้องกันน้ำลายป้องกันละอองนะคะได้ ประการที่สำคัญคือเพื่อนๆอย่าไปกินน้ำที่มีที่วางตามสาธารณะนะเมื่อก่อนนี้จะเห็นมากเลยฮะ แก้วน้ำแก้วเดียวอยู่ในถังน้ำนะคะอยู่ในถังน้ำที่ <coughs> อยู่ในที่นั่นนะคะมีอยู่แก้วเดียวแล้วก็ใครกินก็น้ำลายอยู่ตรงนั้น <laughs> ใครกินก็น้ำลายอยู่ตรงนั้นนะซึ่งอันนั้นต้องต้องห้ามเด็ดขาดนะฮะอันนี้คือการออกไปข้างนอกซึ่งการออกข้างนอกเราก็บอกแล้วว่าคือรัฐบาลก็บอกแล้วนะคะว่า ให้ออกเท่าที่จำเป็นนะฮะแล้วก็อย่าไปในที่ที่มีผู้คนมากนะคะซึ่งผู้คนก็ควรจะหลีกเลี่ยงเวลาซื้ออาหารอะไรก็ หลีกเลี่ยงกันในเวลาที่คนไป ซื้อกันเยอะๆนะคะ ประกันประกัน อันนั้นคือสิ่งที่เราป้องกันตัวเองทีนี้มาพูดถึงว่าตอนนี้ มันมีการมันมีการ ติดต่อนะคะเผยแพร่เอ้ยหมายถึงว่า เชื้อโรคเนี่ยเผยแพร่กันอยู่ในในบ้าน คืออย่างเช่นอาชีพที่เสี่ยงนะคะ ไม่ว่าไกด์คนขับแท็กซี่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย คืออาชีพต้องดูว่าแฟนเราอะไรก็แล้วแต่ออกไปสัมผัสข้างนอกหรือไปทำงานเนี่ย เราต้องพึงระลึกไว้เสมอนะคะ ว่าเออเขาจะติดโรคมาไหม ที่ดีอะค่ะ อยู่บ้านปึ๊ดพูดกันตามนี้เลยสบายใจนะคะ แก้วน้ำกินอาหารก็แยกกันไปเลยค่ะนะ แล้วให้ดีนะคะ ในบ้านเราก็พยายามเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท เขาก็บอกแล้วนะคะ กลับมาถึงบ้านรีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะสระผม อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะป้องกันตนเองไปติดกับคนในในบ้านนะคะ แต่อันนั้นคือสิ่งที่เราอยากจะสื่อถึงเพื่อนๆนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ อย่างอย่างเพื่อนที่เป็นคนขับแท็กซี่นะเน้นเคยเคยแนะนำแล้วก็เขียนไปแล้วนะคะ แท็กซี่เปิดหน้าต่างเลยค่ะ เปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทเวลาคุณขับนะ ยิ่งเวลามีแขกที่ไอจามนะขอขอเข้าเลยนะคะ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ หรือว่าถ้าใครมีแนวคิดนะเรียนเคยเห็นนะคะ แท็กซี่ระหว่างคนขับข้างหน้ากับคนขับข้างหลังเนี่ยเขามีแผ่นพลาสติก <laughs> กันไว้เลยนะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีแอร์เนี่ยมันสามารถเล็ดลอดไปได้ที่ทางที่ดีเปิดหน้าต่างดีที่สุดนะ แล้วเวลาควรจะมีสเปรย์ฆ่าเชื้อนะคะ เวลาผู้โดยสารลงก็ฉีดในห้องโดยสารหรือว่าในเบาะอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนั้นคือความปลอดภัยของกลุ่มแท็กซี่ ยังไงก็แล้วแต่ฮะ แท็กซี่หรือทุกๆทุกๆอาชีพอะต้องใส่ต้องใส่แมสนะคะ อ่า นะคะ เป็นสิ่งที่เราอยากจะอยากจะเรียนไปเนอะ ส่วนผู้โดยสารเพื่อนๆที่ต้องเดินทางโดยรถโดยสารเนี่ยก็แนะนำให้นั่งรถเมล์ที่ไม่มีแอร์นะ แม้แต่รถตู้ก็ตามจริงๆแล้วอยากจะแนะนำนะคะว่ารถตู้ควรจะเปิดหน้าต่างไม่ต้องเปิดแอร์ค่ะ คือทนร้อนดีกว่าคุณรับเอาเชื้อโควิดเข้ามานะคะ คือเปิดหน้าต่างให้อากาศมันถ่ายเทออกไปนะคะ มันก็จะทำให้การติดเชื้อน้อยลง คือมันมีวิจัยอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ เคยมีวิจัยว่าคนเขาเอาหนูสอง สอง สอง สองตัวนะคะ ตัวหนึ่งอยู่ในห้องที่ผู้ป่วยวัณโรคที่เปิดแอร์นะ อีกตัวหนึ่งอยู่ในห้องวัณโรค วัณโรคมันก็ติดต่อทางทางเดินหายใจเหมือนกันนะ อยู่ในห้องที่เปิดหน้าต่างนะคะ ไม่ต้องปิด ปรากฏว่าสุดท้ายหนูที่อยู่ในห้องแอร์ติดเชื้อ แต่หนูที่เปิดหน้าต่างเนี่ยไม่ติดเชื้อ นั่นคือสิ่งที่พิสูจน์ว่า พิสูจน์ว่าการเปิดให้อากาศถ่ายเทนี่มันสามารถทำให้เชื้อโรคมันสามารถที่จะถูกแสงแดดตายนะคะ ออกไปข้างนอกได้นะคะ มันไม่สามารถที่จะหมุนแล้วหมุนอีกอยู่ในห้องแอร์ เหมือนเหมือนกับเพื่อนๆที่ทำงานในห้องแอร์นะคะ ข้อ ข้อคืออยากจะแนะนำในช่วงนี้ถ้าจำเป็นต้องทำงานก็เปิดหน้าต่างนะ ไม่ต้องเปิดแอร์นะคะ ส่วนแม่ค้าเหมือนกันนะคะแม่ค้าก็เช่นเดียวกันต้องแน่นอนนะทุกคนตรงนี้นะคะยังยังอยากเสนอนะคะนี่พูดถึงเรื่องรัฐบาลนะคะจริงๆอ่ะการออกกฎอัยการศึกหรือการประกาศเคอร์ฟิวก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะแต่ยังอยากเสนอว่าบังคับเลยค่ะทุกคนที่ออก นอกบ้านน่ะต้องใส่แมสนะ นะทางที่ดีอ่ะใส่นี่ไปด้วยเลยไม่เห็นเป็นไรเลยนะถ้ามันเป็นที่เยอะๆโดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตจังหวัดอะไรที่มันเยอะๆค่ะนนทบุรีภูเก็ตเชียงใหม่ใช่ไหมเราก็เราก็ใช้มาตรการที่รุนแรงหน่อยนะแต่ก็ คือก็มีความชื่นใจนะคะที่ประเทศไทยเราไม่รุนแรงเหมือนอเมริกานะคะที่เป็นยักษ์ใหญ่แต่ติดเยอะมากนะคะก็น่าสงสารชาวบ้านประชาชนของเขานะจริงๆแล้วอเมริกานี่ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ที่มีระดับการศึกษาดีนะคะแต่ทำไม เป็นอย่างนั้นก็นะแล้วแต่ว่าประชาชนของเขาแต่ว่าก็น่าเห็นใจนะคะ ทีนี้ในเรื่องหนึ่งที่เรียนอยากจะ อันนี้พูดถึงผ่านไปถึงรัฐบาลนะคะเอ่อเคยมีคนเสนอนะคะว่า โควิดจะหมดไปภายใน สองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งถ้าเราทำโดยสกรีนค่ะคือต้องมีชุดตรวจ ชุดตรวจที่เพียงพอนะคะ ส่งตรวจแต่ว่าทีนี้ต้องใช้งบประมาณเยอะแล้วก็คงจะแบบ คล้ายๆว่า ตรวจเครื่องตรวจก็อาจจะไม่พออะไรเงี้ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่ที่มันเล็ดลอดออกไปเพราะว่า เครื่องมือตรวจอะไม่เพียงพอสำหรับคนเสี่ยงนะ คือเขาป่วย สามสี่ วันก็ไม่ยอมตรวจเพราะว่าเครื่องมือไม่มีอะไรไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องน้ำยงน้ำยาอะไรเนี่ยปัญหาเรื่องคอร์รัปชันอันนี้ก็ ก็ มันก็เป็นส่วนที่ มันเป็นปัญหาของประเทศเราที่ที่ผู้นำนะหรือว่ารัฐบาลเนี่ย ยังคงสาละวนอยู่ในปัญหาเหล่านี้โดยไม่มีไม่มี คล้ายๆว่า ไม่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะสร้าง ความชิบหายให้กับบ้านเมืองนะเพราะว่าคนที่สมมุติว่าเป็นอย่างเนี้ยเดิน สามสี่ วันแล้ว สี่ห้า วันคุณก็ไป กระจายให้คนนู้นกระจายไปเรื่อยๆอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะคือมีชุดตรวจต้องเพียงพอนะคะ ประการต่อไปนะคะคือพวกมีคนเสนอเนี่ยชุดตรวจตรวจสกรีนทุกคนทั่วประเทศแล้วก็อีกเจ็ดวันคุณมาตรวจอีกทีเพื่อให้ส่วนสกรีนส่วนที่เหลือแล้วก็แยกกลุ่มไปนะตอนนี้คง ไม่แน่ใจมันจะมันจะมันเป็นข้อเสนอที่ ไม่น่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าแต่จริงๆในจังหวัดที่รุนแรงนี้คิดว่าน่าจะทำได้นะในจังหวัดที่เป็นเยอะๆควรจะทำนะคะ ในส่วนหนึ่งที่ อยากเสนอนะคะก็คือในเรื่องของ นอกจากชุดตรวจแล้วเนี่ยนะคะ คือจริงก็อยากจะให้รัฐบาลเนี่ย ประกาศบังคับให้ทุกคนใส่แมสเวลาออกจากบ้านนะคะ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ที่ควรจะควรจะทำอย่างยิ่งนะคะ บังคับเลย เอ่อ มีอย่างนี้ทำไมเรียนเสริมนั้น เพราะว่าเห็นคุณพิภพนะฮะเขียนในบทความนะ พิภพธงชัยนะฮะ ว่าในญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เขาใช้ชีวิตอย่างปกตินะ แต่คนญี่ปุ่นเขามีวินัยนะ ใส่อันนี้มีแอลกอฮอล์เจลมีอะไรนะฮะ เรียนก็คิดว่า เอ่อ ระบบอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นมาตรการที่ที่ดีนะฮะ ที่ดีแล้วก็น่าจะได้ผลด้วยกลัวไก่เนี่ยนะ อืม นะ ถ้า นะ ถ้าให้ดีก็ไม่มีกลัวไกลกลัวไกลก็ถุงใส่ถุงพลาสติกไปทั้งหัวไปเลยนะ ทั้งตัวไปเลยนะฮะ กลับบ้านก็ถอดซัก อืม เอ่อ อันนึงที่อยากจะฝากไปถึงรัฐบาลนะฮะ ก็คือเรื่องของ เอ่อ การแยกผู้ป่วยหนักกับผู้ป่วยที่ที่ไม่มีอาการมาก แต่ว่ามีเชื้อ คือมันต้องมีสถานที่แต่ละจังหวัดเนี่ย อย่างเป็นโรงแรมหรือเป็นอะไรเนี่ย เป็นที่พักสำหรับคนที่ไม่มีอาการมาก ซึ่งหนึ่งป้องกันการไปเผยแพร่เชื้อ เพื่อสองเพื่อให้ เอ่อ เขามีเป็นศูนย์รวมที่มีคนส่งอาหารมีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ เอ่อ ควรจะเป็นแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอควรจะมีสถานที่เหล่านี้ โดยเฉพาะจังหวัดที่มี เอ่อ คนติดเชื้อเยอะนะคะ ประเด็นสำคัญอีกอันนึงที่อยากจะเสนอก็คือเรื่องของ ภาวะเศรษฐกิจนะคะ คนที่ตกงาน คนที่ เอ่อ ไม่มีรายได้นะคะ อย่างที่บอกว่าจะมีโรงทาน ซึ่งเราก็คิดว่า เออ ถ้าจัดการไม่ดีมันก็จะเป็นแหล่ง เอ่อ <laughs> จุดศูนย์รวมของการแพร่เชื้อหรือเปล่านะคะ อันนี้รัฐบาลน่าจะระวัง แล้วก็ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยควรจะมีการแจกอาหารเลยนะคะ หมายถึงแจกส่งข้าวสาร โอนเงินไปให้ชาวบ้าน คือจริงๆรัฐบาลสามารถทำเงินเองได้นะ ทำเงินเองได้ เรียนเคยเสนอไปแล้ว แต่ว่าไม่รู้จะ work ยังไงนะคะ คือไม่รู้ว่ารัฐบาลจะออกมาในรูปแบบไหน แต่ตอนนี้ควรจะสนับสนุน เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนไม่มี จะกิน มันทุกข์หนักนะ ทุกข์หนักแล้วก็ อีกหน่อยก็อาจจะ เป็น โรคทางสุขภาพจิตนะ หรือปล้นขโมยมากขึ้น อันนี้ เอ่อ ต้อง ต้องพึง เอ่อ อะไรอะ ระลึกให้มาก พึงคำนึงให้ถึงมากนะคะ เอ่อ โอนไป เอ่อ เดือนละ ห้าพัน ก็ใช้อย่างกสิกะ กะ อะไรนะ ประหยัดมาก แล้วก็ไม่มีค่าเช่านะคะ ไม่ต้องมีค่าเดินทาง คือต้องไปอยู่บ้านตัวเองนะคะ วันละ ห้าพัน เนี่ยนะ ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะคะ เอ่อ แต่อย่างเห็นของอเมริกานี่เขาโอนเข้าบัญชีเลย ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ โอนเข้าบัญชีทุกคนเลย นั่นก็เป็นสิ่งที่จัดการที่ดีนะคะ การที่ดี นั้น ดังนั้น งั้นก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะในการดูแลตัวเองเอาอีกอันนึงที่ไม่ได้พูดก็คือเรื่องของการกินอาหาร การพักผ่อน การออกกำลังกายนะ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ทุกคนก็คงจะ คงจะรู้ตัวดีนะคะ กินผักผลไม้กินวิตามินซี บางคนก็ แนะนำให้กินวิตามินโน่นนี่นั่นนะ กินขิง กินอะไรต่างๆสารพัดก็มันก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ อะไรนะ ฟ้าทะลายโจรหรืออะไรเนี่ย มันไม่ไม่เสียหายก็ ก็ทานกันได้นะคะ ก็เรียนก็ดูแลตัวเอง พยายามดูแลตัวเองอยู่นะคะ ก็ป้องกันตัวเองใน ในส่วนที่เราจะต้องดูแลตัวเองนะคะ ก็พยายามที่จะ ติดตามข่าวสารแล้วก็ปฏิบัติตนเองนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่มีความห่วงใยกับเพื่อนๆนะคะ จริงๆก็ บ้านเมืองเราก็เราก็ต้องติดตามข่าวสารนะคะ แล้วก็ช่วยกัน voice ช่วยกันส่งเสียงนะคะ อย่านิ่งเฉย คือผู้นำจะทำอะไรก็ได้ไม่ได้ค่ะ อย่างอเมริกานี่ โอ้ ไม่มีเครื่องป้องกันอะไรเลย จริงๆ ประชาชนก็ต้องลุกขึ้นมาจัดการกันเองเนาะ อย่างเช่นเครื่องมือแพทย์ไม่พอเนี่ย เน้นก็เสนอให้ผู้ว่าสสแต่ละจังหวัดนี่ระดมทุนเลยนะคะ ตัว ตัว ตัวเน้นเองก็คงไม่มีบารมีพอที่จะไประดมทุนขนาดนั้นนะ แต่ละจังหวัดนี่ควรจะมีการจัดการเอง คือสสตอนนี้เงียบหมดเลยนะ <laughs> เงียบหมดเลย <laughs> ไม่ว่าพรรคฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็แล้วแต่นะ จริงๆก็เป็นผู้แทนที่เลือกกันมาแล้วตอนนี้ บ้านเมืองกำลังเข้าตาจนก็น่าจะออกมาเป็นมือเป็นไม้ช่วยเหลือประชาชนบ้างนะ ก็นั่นแหละฮะ ดูแลสุขภาพกันนะคะ พักผ่อนแล้วก็ อยู่บ้านก็ดูแลครอบครัวกันไปนะฮะ ก็เป็นเวลาที่ดีอ่ะที่จะ เอ่อ อะไรอ่ะ เอ่อ เป็นเวลาของครอบครัว <laughs> นะ ค่ะ ก็ ที่อยากจะคุยก็อย่างนี้แหละฮะ อีก อีกอันนึงที่ฉันเห็นมันเมื่อวานขับรถผ่านก็คือมี เทศกิจหรือตำรวจไม่รู้ขึ้นไปวัดไข้บนรถเมล์ ซึ่งเน้นก็ไม่ค่อยเห็นด้วย เพราะว่าถ้าบนรถเมล์นั้นมีคนติดเชื้อก็เป็นเพิ่มการติดเชื้อของอีกของเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วก็เอ่อมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ในการสแกนฝ่าย เอ่อ ไข้ เพราะว่าบางคนที่ มีไข้มา เอ่อป่วยจริงๆนะฮะ อย่างคนที่มาจากประเทศอังกฤษเนี่ยป่วยจริงๆ แต่กินยาลดไข้คุณก็ตรวจไม่เจอนะฮะ แถมยังโอกาสติดเชื้อเขาอีกนะ ถ้าคนไม่ระวังอะไรเงี้ยนะ เอ่อควรจะมีมาตรการอย่างที่ว่าสั่งให้ทุกคนใส่แมสใส่หน้ากากเนี่ย หน้ากากเนี่ยทำเองเลย ไม่ต้องกลัวใครละนะ อืม ใส่ถุงพลาสติกก็ได้ ค่ะ นะใส่สองอย่างนะคะ ไม่ใช่ใส่อย่างเดียวนะ ใส่สองอย่าง ค่ะ โอเคนะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิดนะคะ ก็มีอะไรก็สื่อสารกันทาง Facebook หรือทางไลน์ก็แล้วแต่นะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ